ก่อนนู้นอ่ะเขายังไปวิ่งวันพ่อห้าหกโลยังวิ่งอยู่เลยนะคะ
ยังวิ่งอยู่ปีไหนนะ
ปี
สองปีก่อนยังวิ่งได้เลย
ใช่เขาก็ยังแบบทำอะไรปกติแล้วจนมานั่งทำงาน
มันน่าจะมีกระดูกบางด้วยนะไม่ใช่ข้อเสื่อมอย่างเดียว ดูเหมือนมวลกล้ามเนื้อสลายนะ กระดูกบางด้วยนะ หินปูนไม่เยอะนะ แต่ว่าข้อต่อระหว่างกระดูกอะจอยสเปซอะแคบไปเลย ข้อก็แห้ง ผิวข้อมันเข้าระยะสามนะแต่ว่าลักษณะข้อมันขยับได้ไม่ดีเลย ผิวข้อท่าทางจะแคบมาก ใช้เกล็ดเลือดฉีดชะลอได้ระดับหนึ่งนะ ลดช่วยลดปวดลดอักเสบ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ